สวัสดีค่ะ อยู่กับลำนารายแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ เป็นตัวรุ่นนี้เลยค่ะ L5018 นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย สีนี่คือสวยมากนะคะ ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้ใช้แอปเลยนะคะ เป็นกล้องสดๆเลยค่ะ นี่นะคะ สวยแบบนี้เลย L5018 คันนี้ 900 ชั่วโมงนะคะ ดูสิคะเอี่ยมมากนะคะโหแดดย้อนแสงค่ะเอี่ยมค่ะ นี่นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ โทรมาได้เลยนะ 0922804129 ค่ะ ร้านลำนารายแท็กเตอร์จ้าไฮดรอลิกดีนะคะ ไฮดรอลิกขึ้นไวลงไวค่ะ ไม่ต้องเร่งเครื่องเลย คันนี้นะคะ อายุการใช้งานนะคะ ใช้งานมาเพียง 900 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ รถสวยมากนะคะ ผ่านการตรวจเช็คสภาพเปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ สวยค่ะ สวยมากจริงๆค่ะ เงาวับเลย ไม่หอนเลยค่ะ ถอยหลังก็เงียบ อันนี้เราก็กำลังลองระบบเกียร์อะไรให้ดูนะคะ ว่าใช้งานได้ปกติทุกเกียร์ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัว PO นะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ ร้อนนะคะ อากาศร้อนมากมาย นี่ค่ะ โดยรวมแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ใครสนใจรถไถมือสองนะคะ ลำนารายแท็กเตอร์จ้า สวยมาก